ประกันชั้นหนึ่งช่วยด้วย เอาแล้วสิคะงานนี้รถจอดแช่น้ำอยู่อย่างนี้แล้วสำหรับรถที่มีประกันชั้นหนึ่งจะช่วยดูแลไหมอีซูซุสายเปย์สวัสดีค่ะ
อีซู
วันนี้นะคะเราจะมารู้ว่าประกันชั้นหนึ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเกี่ยวกับรถน้ำท่วมเนี่ยเขาดูแลกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่ารถยนต์ที่เกิดจากความเสียหายน้ำท่วมนั้นมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งประกันรถยนต์เนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองที่ต่างกันออกไปค่ะ โดยการแบ่งตามกรณีรถที่เกิดจากความเสียหายจากน้ำท่วมดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เกิดน้ำท่วมรถจากภัยพิบัติธรรมชาติค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เกิดจากการที่เราเนี่ยจอดรถทิ้งไว้แล้วเกิดน้ำหลากและเคลื่อนย้ายรถหนีไม่ทันนะคะ จนถูกน้ำท่วมรถได้รับความเสียหายบางส่วน กรณีนี้นะคะ ประกันรถยนต์เนี่ยจะรับเคลมประกันรถให้ค่ะ แต่ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมนะคะ รถเนี่ยเกิดความเสียหายโดยสิ้นเชิงนะคะ บริษัทประกันเนี่ยก็จะประเมินก่อน ถ้าดูแล้วว่ามันไม่คุ้มกับการซ่อมนะคะ ก็จะทำการจ่ายเป็นเงินชดเชย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันแทนค่ะ เรามาดูกรณีที่สองบ้างค่ะ หากขับรถลุยน้ำท่วมนะคะ ในกรณีขับรถลุยน้ำท่วมขัง หรือขับรถไปในเส้นทางที่ภาครัฐมีการประกาศแจ้งเตือนแล้วว่า ถนนเส้นทางนั้นนะคะ มีความเสี่ยงภัยน้ำท่วม แต่ก็ยังขับรถเข้าไปนะคะ จนเกิดความเสียหายกับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่อง ระบบไฟเสียหาย หรือเครื่องยนต์ดับ ในกรณีแบบนี้ค่ะ ทางบริษัทประกันจะไม่รับผิดชอบเคลมประกันรถยนต์ค่ะ และในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ขณะที่รถติดขณะฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมขับรถออกไปข้างนอกนะคะ
หาก
แล้วเกิดว่ารถติดในขณะที่มีฝนตกหนักนะคะ จนเกิดน้ำท่วมในระดับที่ส่งผลให้ตัวรถนั้นได้รับความเสียหาย ในกรณีนี้ประกันรถยนต์จะเคลมประกันรถให้ค่ะ แล้วมาดูกันว่ารถที่เสียหายจากน้ำท่วมนั้น สามารถเคลมประกันรถยนต์แบบไหนได้บ้าง การเคลมประกันรถยนต์ในกรณีที่น้ำท่วมรถนะคะ ขึ้นอยู่กับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถ โดยทางบริษัทประกันจะพิจารณาจากลักษณะของการถูกน้ำเข้าค่ะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบเองได้จากกรมธรรม์ที่เราทำไว้ว่าได้รับความคุ้มครองแบบไหนค่ะ แล้วประกันประเภทไหนบ้างที่ให้ความคุ้มครองในกรณีที่รถน้ำท่วมนะคะ หนึ่ง ประกันชั้นหนึ่งรถยนต์ค่ะ สอง ประกันรถยนต์ชั้นสองบวกเอ็กซ์ตร้าค่ะ สาม ประกันรถยนต์ชั้นสามบวกเอ็กซ์ตร้าค่ะการเคลมประกันรถยนต์กรณีน้ำท่วมรถยนต์นั้นต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราตรวจสอบกรมธรรม์แล้วว่าสามารถเคลมประกันรถได้ในกรณีที่น้ำท่วมนะคะ เราจะต้องเตรียมเอกสารดังนี้ค่ะ หนึ่ง เอกสารเกี่ยวกับตัวรถและกรมธรรม์ประกันรถยนต์ของคุณค่ะ แนะนำว่าควรมีฉบับสำรองไว้ในกรณีที่ฉุกเฉินนะคะ สอง เอกสารที่แสดงตัวว่าคุณเป็นเจ้าของรถค่ะ เช่นใบขับขี่และบัตรประชาชนค่ะ สาม หลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะ เช่น ภาพถ่ายในขณะน้ำท่วมรถ ซึ่งจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ประกันสามารถประเมินความเสียหายได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีหลักฐานจะทำอย่างไร ในกรณีที่คุณไม่มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายนะคะ ให้ใช้วิธีการจดบันทึกรายละเอียดของเหตุการณ์ให้ละเอียดที่สุดทั้งความสูงของน้ำ ช่วงเวลาในการเกิดเหตุ หรือจะลงไปบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อบันทึกเป็นหลักฐานก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนขั้นตอนการเคลมประกันรถในกรณีน้ำท่วมนะคะ หนึ่ง ติดต่อบริษัทประกันที่ทำประกันรถยนต์เอาไว้ค่ะ สอง รอเจ้าหน้าที่จากประกันนะคะ มาตรวจสอบเพื่อประเมินความเสียหายค่ะ สาม เลือกอู่หรือศูนย์ซ่อมเพื่อทำการประเมินราคาค่ะ สี่ รอการอนุมัติจากบริษัทประกันภัยที่ทำอยู่ค่ะ และ ห้า เมื่อเอกสารผ่านการอนุมัตินะคะ ก็สามารถนำรถส่งเข้าไปที่อู่หรือศูนย์ซ่อมที่เลือกไว้ได้เลยค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ พี่เก๋แนะนำว่าเราควรตรวจสอบนะคะ เงื่อนไขการรับประกันในกรมธรรม์ของเรา หรือโทรเข้าไปที่กรมธรรม์ประกันภัยที่คุ้มครองอยู่นะคะ ว่ารถของเรานั้นมีความคุ้มครองอย่างไรบ้าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ